สวัสดีเพื่อนๆ ชาวนักเทรด หลังจากห่างหายไปนานสำหรับ การอัดคลิปวิดีโอ ศึกษา แบบให้เพื่อนๆติดตาม มาวันนี้ก็จะ มา ให้คำแนะนำ สำหรับท่านที่ติดตามมาหรืออาจจะเป็น ผู้ที่ติดตามวิดีโอคลิปต้นๆจนมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีลูกศิษย์ ทุกท่านที่เข้ามาศึกษาหาความรู้คือมาแลกเปลี่ยน เทคนิคการเทรด ในวิดีโอคลิปที่ผม ล็อกไว้ แต่ก็จะมีค่าสมาชิกค่าครูก็คือ ค่ามันสมอง ที่ผมจะถ่ายทอดออกไปนี่แหละ ก็คือถ้า ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามา ก็ขอขอบคุณที่ ทุกท่านที่ให้ความสนใจ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการดูค่าสเปรดและก็ ค่าสเปรดที่เราควรเข้าและก็ ลักษณะแบบไหนที่ไม่ควรที่จะเข้าค่าสเปรด ว่ามันเสี่ยงต่อการที่จะ เทรดไหม บางทีถ้าเรา ไปเทรด แท่งกราฟหรืออะไรต่างๆที่มันสวย กราฟสวยแต่ว่าค่าสเปรดมันอาจจะไม่ได้ ก็คือค่าสเปรดก็คือเหมือนกับราคา bid offer ของ ถ้าเป็นหุ้นก็จะเป็น bid offer นะครับ ถ้าเป็นพวกตลาด TFEX หรือตลาดอะไรเนี่ยก็จะเป็นราคา bid offer แต่ในภาษา forex ก็จะเรียกสเปรดก็เป็น bid offer เหมือนกัน ถ้าเราซื้อถ้าเราขายมันก็ต้องดูเนี่ยสองเส้นเนี่ย การ ดูเพื่อจะได้เปรียบเทียบว่าเราเข้าเนี่ยมันสมควรกับ มัน match กับราคาที่เรา จะลงทุนไปไหม มันพอคุ้มที่จะลงทุนกับกราฟ ที่เราจะเล่นหรือเปล่า อันนี้ก็คือก็จะมาอธิบายพอคร่าวๆแต่สำหรับคนที่เขา เป็นอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรก็คือก็มาศึกษาเพิ่มเติมกันไป อันนี้ก็คือ ค่าเงินที่ผม ชอบเล่นเป็นประจำแต่สำหรับ เพื่อนๆที่ชอบถามว่าผมเทรดค่าเงินอะไรบ้าง วันๆก็มีนี่แหละครับ UJ EU แล้วก็ GJ AJ E EJ แล้วก็ GU CJ แล้วก็ทอง ก็เข้าเป็นครั้งคราวทองก็ดูแค่เทรนเพราะว่าทองนี้รู้สึกว่าจะ แรงแล้วก็ค่าสเปรดค่อนข้างที่จะสูงพอกันเหมือนกัน 400-500 pip มัน ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่มือใหม่ไม่ควรที่จะเข้าไปเล่นสำหรับ ทองคำมันค่อนข้างที่จะผันผวนแรงมาก มาเล่นค่าเงินมันก็เป็นช่วงจังหวะที่มันค่าสเปรดที่จะ พอวัดพอเพียงได้ก็คือจะเป็นช่วง ตี6 โมงเย็นอ่ะ6 โมงเย็นถึง ประมาณตี 3ตี 2นี่ก็พอจะเล่นได้อยู่แต่ถ้าถึงตี 3ตี 4ขึ้นมาเนี่ยมันจะค่า spread มันจะห่างไปแล้ว เพราะทุกค่าประเทศต่างประเทศเขาจะนอนกันแล้วก็จะมีการผลัดเปลี่ยนค่าเงินสกุลเงินต่างๆ ค่า spread ก็มันค่อนข้างที่จะห่างก็ เล่นระมัดระวังบางทีค่า spread มันห่างมากก็ไม่สมควรที่จะเข้าไปเล่น อย่างเช่น EU ลักษณะนี้กราฟนี้ก็พอเล่นได้ครับมันก็ไม่ได้ห่างเยอะ ก็อยู่ในราว70กว่า pip อันนี้มันปิดตลาดช่วงวันนี้เป็นวันที่15ที่ผมอัดก็คือเวลาว่าง มันปิดตลาดไปแล้วมันก็กราฟมันอาจจะไม่ได้ real time เพราะ แค่ ที่อัดมาก็คืออยากจะให้ มาแนะนำวิธีการดูค่า spread ในรูปแบบของผม บางทีค่า spread ถ้าเราเล่นใน กราฟ ต่างๆอย่างเช่นลักษณะกราฟ30 นาทีของ UJ เนี่ย สมมติว่า spread มันห่าง ราคา bid offer มันห่าง มันจะอยู่ในลักษณะนี้ลักษณะ แบบนี้ มันจะเล่นไม่ได้เพราะถ้าจะเล่นในกรอบเนี้ยมันไม่ได้ มันก็ต้องรอดูว่าค่า spread มันต้องหุบเข้ามาก่อน ให้มันหุบมาอยู่ถ้าเราจะเล่นขึ้นมันก็ต้องรอให้ค่า spread มันลงมาสักด้านรับกรอบล่างใช่ไหมมันถึงจะเปิด buy ได้ ถ้าไปเปิดมันจะเปิดจะได้ราคานี้ทันที เปิด buy แล้วเรากว่าเราจะได้กำไรนี่มันต้องราคา ล่าสุดของมันต้องสวิง แรงเหวี่ยงมันต้องขึ้นทะลุราคาที่เราเปิด buy ไว้ มันต้องขึ้นไป ถ้าเป็นกราฟแท่งเทียนที่ผมดูก็คงจะทะลุไปถึง ประมาณจุดนี้ มันก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงเพราะว่ามันเป็นเทรนขาลงมันคงจะขึ้นไปไม่ได้ เพราะนั้นการเล่นมันก็ต้อง มาดูว่ามันไม่คุ้มแต่ถ้าเราจะไปเปิด S เปิด S มันก็ต้องได้ราคานี้ราคา low <coughs> พอได้ราคา low แล้ว เราจะได้ มันจะต้อง ลงมาซะก่อนราคานี้ราคาล่าสุดมันต้องลงมาหลุดราคาที่เราซื้อซะก่อน มันถึงจะทำอะไรได้เราก็ต้องไปดูว่า แต่ละโบรกมันก็จะมีการ หลอกล่อค่า spread ไม่เหมือนกันเช่นการฮุบเข้าฮุบออกของค่า spread ก็ไปสังเกตดูแล้วครับว่า ทุกท่านที่เทรดก็คงจะเห็นว่า แต่ละโบรกมันก็จะมี เทคนิคการ กินค่า spread เพราะว่าโบรกเกอร์ของ Forex เนี่ย <coughs> มันจะ ไม่มีค่าคอมมิชชั่นเหมือนตลาดหุ้นหรือตลาด TFEX มันจะกินส่วนต่างคือค่า spread นะค่า spread นี่แหละคือตัวที่จะ ทำให้โบรกเขาอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเทคนิคในการ กินตังเราก็คือ ซื้อขายมันจะหกเข้าหกออกหกออกหกเข้ามันจะมีเทคนิคการกินอยู่ แล้วตลาดข้อผิดพลาดของมันก็คือเวลามัน มีความผันผวนแรงๆอย่างเช่น เราตั้งSL ไว้ตั้งขายตั้งกำไรไว้ บางทีมีราคาที่สวิงแรงๆมันจะกระโดดข้ามหมด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นกลไกของเขา มันเป็นธรรมดาครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นมันก็จะคล้ายๆกัน มันกระโดดข้าม พอเวลามันจับคู่ไม่ได้ มันก็ต้องกระโดดข้ามจนกว่าราคามันจะ match กัน มันถึงจะได้ ก็จะมีคนบ่นว่าทำไมมันระบบเป็นอย่างนี้ครับ มันก็ต้องทำใจกับกฎกติกาที่เขาให้มาแบบนี้ <coughs> ค่อนข้างที่จะเล่นยากถ้าเจอค่า spread ที่ ค่อนข้างที่จะ สูง ตีห่างออกมาก อย่างเช่นลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเจอ spread ในลักษณะที่บางคนเขาเล่นไม่ได้ก็คือราคาซื้อประมาณนี้ ราคาขายก็ประมาณนี้เนี่ย มาเล่นไม่ได้ อย่างนี้เล่นไม่ได้ อย่างนี้เล่นไปก็ ขาดทุนค่า spread ไปแล้ว ก็เหมือนกับราคา TFEX หรือหุ้น มันก็จะประมาณนี้ เพราะว่าถ้า สมมติว่าเป็นราคาของ TFEX หรือในตลาด TFEX บ้านเราก็คือ สมมติราคาเสนอซื้อ เสนอซื้ออยู่ที่ 2 บาท เสนอขายก็อยู่ที่ บาท 90 ประมาณนี้มันก็จะห่างกัน มันก็จะ bid offer ที่ห่าง มันขัดหลักความเป็นจริง เราก็จะทำอะไรไม่ได้ มันห่างไป แต่แท่งเทียนหรือกราฟมันจะโชว์ใช่ไหม มันจะโชว์ค่า indicator ต่างๆ มันก็จะโชว์ตามราคาแท่งเทียนราคา high low ของมันนี่แหละ บางคนก็จะใช้กราฟ เป็นตัวยืนยัน 100% แต่เขาบอกว่า กราฟ มันจะเป็นตัวยืนยัน 100% ไม่ได้ว่า มันจะเป็นเทรนขาขึ้น 100% ลง 100% มันไม่ได้ จะใช้หลักนี้มาใช้มันไม่ถูก แล้วก็ ไม่มีใครที่จะประสบความสำเร็จที่ อย่างจริงจังมาก เพราะฉะนั้นมันจะต้องมี มุมมองที่คิดต่างออกไปอีกนิดหนึ่งว่า เรา ซื้อขายเนี่ย มันไม่ใช่แค่กราฟมันเกิดจาก กราฟนี้เกิดจาก ตัวค่าสกุลเงินที่เราเล่นหรือตัวตลาดที่เราเล่น มันก็จะมีการจับคู่หรือการ ฝั่งซื้อฝั่งขายที่เท่าๆกัน มันถึงมีการแรงมีกราฟถึงจะขึ้นไปตาม เพราะนั้นถ้าไม่มีคนซื้อคนขายกราฟมันก็จะออก sideway มันก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งแต่ถ้า อีกในกรณีหนึ่งที่มีการเสนอซื้อเสนอขายที่ห่างกันมาก แต่กราฟโชว์ว่ามันเป็นขาขึ้นขาลงโชว์แต่ทำให้เราเสียดายใช่ไหมมันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือ เราจะมองแค่ตัวกราฟแต่เราไม่ไปมองตัวสภาพ bid offer หรือราคาที่มันจะเป็นไป นี่ลักษณะที่ อย่างเงี้ย พอที่จะเล่นได้ ของพวกตระกูลของตระกูล EU UJ เนี่ยพอจะเล่นได้แต่เป็นตลาดเปิดพอจะเล่นได้ อันนี้ก็ห่าง ถ้าเราจะไปเปิด buy เราต้องได้ราคานี้ราคาด้านบน แล้ว ราคา เส้นสีขาวๆเนี่ยมันก็จะต้องทะลุ ขึ้นไปด้านบนเราถึงจะได้ตังค์ไม่งั้นถึงเส้นสีแดงจะขึ้นไป เราก็ยังไม่ได้ตังค์เพราะราคาเสนอขายมันยังไม่แมทกัน อะไรประมาณนี้ ก็เหมือนคล้ายๆกับตลาดทีเฟก เราจะเห็นว่ากราฟมันเป็นรูปทรงที่สวยงาม สวยงามขึ้นขึ้นมีลงมีลงมีขึ้น แต่บางทีทำไมคนบางคนก็เขาเทรด แล้วเขาไม่ได้เงินกัน มันอยู่ที่การจับคู่บางทีการจับคู่ก็ไม่ผ่าน บางทีเนี่ย มันค่อนข้าง บางจังหวะถ้าคนที่เขามองดู bid offer นานๆเขาจะเห็นว่า ช่องบางช่องมันควรจะเป็นอยู่ที่ห่างกันที่30 40 50ใช่ไหมประมาณ จุดทศนิยมด้านหลังมันคือ ห่างกัน 10.10 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันห่างออกไปสัก 60 ถึง 80 เนี่ยมันไม่ใช่ราคาที่เป็นจริงของตลาดที่กลไกตลาดที่จริงๆอันนี้มันคือตลาดที่ไม่มีสภาพคล่องและเป็นการสร้างราคาหรือการทำราคาของเจ้ามือ เพื่อหลอกล่อให้เรา เข้าไปเก็บเกี่ยว ฝังผลกำไร ในแท่งต่อไปหรือใน ราคาที่สูงต่อไป แต่ถ้า นักลงทุนที่ไม่รู้เข้าไปปุ๊บเขาก็จะนับจำนวนสัญญาได้นับจำนวนว่าวันนี้เขาเอาสัญญามาเล่นกี่สัญญา เหมือนกับสภาพเหมือนหุ้นเหมือน ทีเฟกเขาจะเห็นทันทีว่า เขากำลังสร้างราคาสร้างกราฟกันอยู่เนี่ย ในระหว่างการสร้างเนี่ย ก็มาลักษณะนี้มีการสร้างราคา แท่งขึ้นหลายๆแท่งเนี่ยกว่าจะขึ้นได้ใช่ไหมครับกว่าจะขึ้นได้แต่ละแท่งแต่ละแท่งต้องใช้เวลานานเขาก็จะสร้างราคาช่วงนี้แหละสร้างขึ้นไปเรื่อยแล้วก็หลอกล่อเมาไปเรื่อยๆตาม step ใครที่เก็บเกี่ยวผลกำไรระยะสั้น ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ส่วนมากมันก็จะไม่ได้ เพราะเขาจะมีเทคนิคในการเก็บเกี่ยวผลกำไรของเขาคือจะโยกเข้าโยกออกในตัว bid offer นี่แหละจะถอนเข้าถอนออกถอนเข้าถอนออกจนได้ราคาที่ สมเหตุสมผล เมื่อเขาได้ยอดที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะเปิดกระโดดทำ gap ลงใช่ไหม ก็ทิ้งลงครั้งเดียวเลย อันนี้ก็คือ แบบง่ายๆคือแบบทิ้ง bid offer ห่างๆกันนี่แหละ ก็คือเสนอซื้อสักห่างๆ เสนอขายให้ห่างให้ห่างๆไว้ ในกรณีนี้พอทิ้งห่างมากๆนี่รายย่อยรู้สึกเห็นว่ามันขาดทุนเยอะตามที่ได้อ่านตำราหรืออ่านเทคนิคมาเยอะๆเนี่ย ก็จะต้องทำการ cut loss โดยปริยายก็คือคุณต้องขายแน่นอนประมาณ 5% 10%เนี่ยคุณต้องขายเพราะโดนถือไม่ได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าในสภาพที่ เจ้ามือรายใหญ่เนี่ยเขาทุนหนาเพราะนั้นเขาจะทนถือได้ในแรงสวิงอยู่ที่ 30 จุด 40 จุด 100 จุดเขาถือได้ ไม่เสียหายสำหรับเขา แต่อย่างเราบางคนเขาไปเก็งกำไร เอาเก็บ 4-5 แต้ม เก็บ 4-5 แต้ม โดนแต้มเดียวนี่โดนไม้เดียวนี่คือจบ เข้าเนื้อไปหมดเลย บางทีเทรดมาได้ 5 รอบติด คุณเก็บมาละฮะทั้ง 5 รอบ คุณเก็บมาแล้วรอบละ 3 แต้ม 4 แต้ม 3-4 จุด 6 หรือ 10 จุดบ้างอะไรก็แต่เนี่ย พอเวลาคุณโดนลูกกระโดดแบบเนี้ย คุณจะโดนที 20 จุด 30 จุดเงี้ย แล้วคนที่ทำมา 5 รอบมาโดนรอบเดียวเนี่ยมันจะเสมอตัวหรือเข้าเนื้อไปเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาด TFEX หรือ Forex ก็เหมือนกัน มันก็จะลักษณะคล้ายๆกัน การเทรดก็คือ เราทำ ดีมาทั้งหมด 5 หรือ 6 ไม้เนี่ย 7 รอบเนี่ยทำดีมาตลอด แต่เสียรอบเดียว รอบเดียวเนี่ยสามารถที่จะล้างพอร์ตคุณได้ หรืออาจจะ ให้คุณติดลบได้ อันนี้คือกลไกการตลาด แต่เทคนิค ที่ เหนือ ตรงนี้ก็คือการวางเงินหรือการอะไรถ้าการเล่นเนี่ย อันนี้คือชั้นเชิง คุณก็ต้องไปหาเอาเอง ว่าคุณจะเล่นยังไง เทคนิคการเล่น แต่ถ้าคนที่สนใจก็ผมก็จะมีอยู่ ในคลิปผมที่ผมล็อกไว้ แต่อันนี้ก็คือจะบอกไปก่อนมันมีค่าใช้จ่ายก็คือค่าสมองของผม และค่าความคิดของผม เพราะผมเทรดผมทุกวันผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับใคร ที่ แนะนำมาก็คืออยากจะเผยแผ่ อยากจะ ให้เป็นวิทยาทานว่า ของดีก็มีนะฟรี แต่มันฟรีไม่หมด มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของ มันก็จะไม่มีระบบทุนนิยมระบบผลประโยชน์อะไรในตลาดมากมายครับ ในทุกตลาดมันจะมีระบบผลประโยชน์ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นตลาด Forex ทุกๆตลาดไพ่ไฮโลยังมีเลย ฮะมันคือระบบผลประโยชน์ ทุกๆที่อยู่แล้ว เพราะนั้นคุณจะไปคิดว่าของฟรีของฟรี ถ้าของฟรีแล้วมันจะมีคนรวยคนจนได้อย่างไร มันก็ต้องมีคนที่คิดต่างใช่ไหม เราเข้าใจตรงกัน สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำก็คือประมาณนี้ ก็สนใจก็เข้ามาอยู่ที่ Facebook ของผม เทรดกราฟ บำรุงศาสนา ก็มาศึกษาความรู้ได้ มาแลกเปลี่ยนมาสอบถามอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนก็ได้ ก็แล้วแต่ ท่านที่สนใจ หากไม่สนใจก็ผ่านไป <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมา ตลอด สำหรับคนที่ถามมาเรื่อยๆก็พยายามที่จะตอบไป ก็ต่อไปผมจะมีมาเรื่อยๆนะครับคลิปพอตอนนี้ก็ อะไรก็ลงตัวแล้ว ผมก็ ว่างเริ่มจะว่างแล้ว ก็คงจะมีคลิปอะไรดีๆให้ทุกท่านได้แลกเปลี่ยนมุมมองอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับขออภัยสำหรับกัน ไม่มีใครที่จะดีได้ตลอด มีคนดีและไม่ดี มันถึงได้เป็นโลกมนุษย์ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับก็สวัสดีครับ